สวัสดีครับ เออนี่ก็อยู่กับแทนเมืองเหนือแล้วเนาะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาผึ้งโกนเนาะ ภาคกลางเปิ้นฮ้องว่าผึ้งโพงเนาะ เดี๋ยวเอาขุยเป้าจุดไฟสักหน่อยครับ โอ้ยขึ้นยากครับ มีแต่ดอกเอี้ยง เขาแล้วฮักไปข้างหนึ่งแล้วครับ ที่ขึ้นเอา ขึ้นยากหน่อยครับ อืมกับเบียงนี่ก็จะดีดีมูนะโอ้ หลัดลุบลับลุบลับลุบลับแล้วครับ โอ้หักแต่ ครับนี่ครับกวนผึ้ง ของโบราณของเขาครับ มีแม่บินอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีๆเนาะ อันนี้กับได้ล็อกเนาะ รู้สึกว่าขี้ซอกแล้วครับ เดี๋ยวจุดไฟก่อนนะครับ เพราะผมกับคน ยังมีการศึกษาเรื่อง ผึ้งเนาะ เอาให้ไม่เป็นควันปอครับ มาติดไฟน้ำท่วม บ้าน ไม่ค่อย แห้งดีเดือนครับ ขี้ชกแต่นี้ครับจะเข้าหาหน้าผมเลยเนี่ย เอ้ยยำได้ก่อนนี่แผ่นนี้ ตึกกะลาไฟแช็กกะลาไว้บนเนี่ยเนาะ ขวน รอขวนครับ มาแกะกันเลยหันมาหันหูเนาะครับผมกับหันเหมือนกันครับ ในกล้องนะ โอ้ยโยนไปอันแล้วครับ โอ้ยหักไปหมาอันแล้วครับ หางมัน หันมาหันมาหัวนะครับ เพราะผมยกกล้องสูงครับ อ่ะเอาลงมาเลย มา นี่ตัดขวางเนาะเดี๋ยวปล่อยให้มันไหมสร้างไหมครับโอ้ยฟอดข้อตามละครับ เอ้ย น้ำหวานมีน้อยเดียวครับ นี่เดี๋ยวผมจะล่วงเอาเนาะหางที่มันหล่นลงไปใน โลงเนาะ อืมนี่มันหัก โอ้น้ำหวานแตกครับ อืมได้ไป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  น้ำหัวครับน้ำหวานครับ ช่ำๆเลยครับ เดี๋ยวปิด หางไว้ให้มันยังเก่าครับเดี๋ยวมันก็มาอยู่แฮม โอ้ตังปินก็ เดี๋ยวลงไปไล่แม่นะครับเนาะเดี๋ยวเอาไฟลงไปก่อน เอ้ย โอ้ ดีมันยัง โอ้โหบันไดอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้ อุ้ย เอาไป อุ้ยเอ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 ้ยไฟตกใส่ ได้กินน้ำหวานอยู่ไหม เออ อ่าเข้ากดดิเกาไปเร็ว ของมันไหลแม่มันเนาะ มีดออกก่อนเช็คออกก่อน โอ้มีละ ตะกี้ไม่ฮักครับ เหลือแต่แม่อ่อนครับตอนนี้นะ ถ้าเอาออกเดี๋ยวก็ มากินน้ำหวานก็ ตึงขี้ตึงเยี่ยวครับบางคนแพ้กับแพ้ครับเคย มีเปื่อน กินแล้วมัน ทนบ่ไหวครับต้องส่งโรงพยาบาลอย่างเดียว จะเอาก็เอามา โอ้ยน้ำหวานครับ เอ้ยน้ำหวานครับ เอาแม่มันออกก่อน โหแม่อ่อนแม่แก่ครับ กินเข้าไปอาจโดน ไหมมันเนาะครับ อันตรายครับ ส่วนผมนี่กินมาได้ครับ หาข้าวยาไก่อย่างเดียว กำลังเป็น ลูกน้อยครับ ถ้าล้อก็ไม่ได้กินครับ โอ้ยน้ำหวานครับ มันก็ขี้เหอะขี้หูหยิมหูนะ เอาแม่มันออก อ่า แค่นี้ครับ โอ้ย น้ำหวานตก เออ หลอดมุดโคแฮม บ้านตัวเก่าแท้ อุ๊ย
โอ้ร้อยสิบจ้าก็ไปตามหานะเอา
มีแล้วหัว จน
เออ อืมอ่า
ดูนี่ดู
เอาเอาเอาเอฟเอฟหันดูนี่นี่ดูหัน เอาไปป้น แม่มันก็ฟังอ่ะ
พึ่งอ่ะ
เออ
อืมนี่เห็นไหมเอฟ
ฮ้อน
เอฟเอฟ
ตัวอ่อนมันนะวะ
นี่ที่มาเอาเปิ้นเล่าไว้หั่นเนี่ย
อืม อืมได้อย่าง
เลขอยู่ในนี้
ไปได้อย่างไงยังพอ จะหอมเลขเลิกยังก็
ครับ เลขอยู่ในนี้
ไหนไม่อย่าง
อืม
ว่าไง
กินน้ำหวานก็กินเพื่อนนี่ หัวมันนี่นี่
ไอ้อย่าง
นี่
เอาอันแบบ
แหนมอันวะ
มันแบบถูกอ่ะเอา
นี่
เออฮัลโหล แม่มันนี่แต่มันจะซวกแล้วเนี่ยมันจะนี่
อู้แบบอู้แบบอัน แบบแก้แบบแก้ห้างนั่นนั่นเลี้ยง
เปิ้นนึกว่านับวันเอา เข้าเตียวในตัวก็ฮะ
นะ
ไปหาเตียว
มั่วอย่ามั่ว ดุมๆเนี่ย
เนี่ยนี่ก็น้ำหวานนะ
พอทีทีนะปะ นี่ก็ไปโรงพยาบาลยังบ่หวันหึ
เอฟ
วันนี้เตียววันบ่
ถอดถุงมือนะครับ
กว้างนะขยะมัน
กี้มันเพื่อความสะอาดครับ พึ่งมันไม่ใช่อย่างเฮาหรอก พอเฮาได้กวดมันก่อนเนาะ
นี่จำดีนะ
โอเคครับผมขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
เฮ้ย